มะเร็งปอดเป็นภัยใหญ่ที่สุดในโลก มีผู้เสียชีวิตจากมะเร็งปีละสิบล้านคน หรือเทียบได้ว่าหนึ่งในหกคนที่เสียชีวิตมีการติดมะเร็ง แต่มีวิธีง่ายๆที่ช่วยเตือนเราเกี่ยวกับความเสี่ยงของมะเร็งปอด และมันก็ไม่ใช่เรื่องยากเย็นเลย มะเร็งปอดมักจะเริ่มต้นอยู่ในร่างกายไม่ชัดเจนอาการเหมือนไอเรื้อรังหรือเจ็บหน้าอกทำให้หลายคนไม่รู้ตัวว่าตนเองมีความเสี่ยงก็เลยไม่ได้รับการรักษาทันเวลา แต่วิธีทดสอบช่องว่างรูปเพชร Diamond Gap Test ช่วยเตือนเราได้อย่างรวดเร็วใช้เวลาไม่กี่วินาทีเท่านั้น ก็เพียงนำเล็บชี้ของมือทั้งสองข้างมาชนกันหากมีช่องว่างรูปเพชรระหว่างเล็บหมายความว่าปกติ แต่ถ้าไม่มีช่องว่างนั้นอาจเป็นภาวะ Clubbing Fingers ซึ่งพบได้ในผู้ป่วยมะเร็งปอด นิ้วของผู้ป่วยมะเร็งปอดจะมีลักษณะบวมปลายนิ้วหนาผิวรอบเล็บมันเงาและเล็บโค้งผิดรูป ซึ่งเกิดจากระดับออกซิเจนในเลือดลดลงทำให้ร่างกายสร้าง วี จี เอฟ ที่กระตุ้นให้หลอดเลือดและเนื้อเยื่อบริเวณปลายนิ้วขยายตัว แต่ Clubbing Fingers ไม่ได้หมายถึงมะเร็งปอดเสมอไปอาจเกิดจากโรคหัวใจหรือโรคตับหรือพันธุกรรมได้เช่นกันถ้าสังเกตเห็นความผิดปกติก็ควรรีบไปพบแพทย์เพื่อวินิจฉัย เช็คความเสี่ยงมะเร็งปอดได้ง่ายๆก็ช่วยชีวิตได้จริงๆไบรอันเจเมลชาวอังกฤษที่สังเกตเห็นนิ้วบวมผิดปกติก็ได้รับการรักษามะเร็งปอดระยะเริ่มต้นได้ทันเวลาทำให้มีโอกาสชีวิตมากขึ้น เพื่อลดความเสี่ยงมะเร็งปอดควรเลิกสูบบุหรี่หลีกเลี่ยงสารพิษอาหารหลากหลายออกกำลังกายสม่ำเสมอเพื่อเสริมภูมิคุ้มกันและลดโอกาสเกิดโรคร้ายในอนาคต มะเร็งปอดเป็นภัยใหญ่แต่เราไม่ต้องเสียหายเพราะไม่รู้วิธีเช็คความเสี่ยงวิธีง่ายๆนี้ช่วยเตือนเราได้อย่างรวดเร็วและชีวิตก็คงได้อยู่ยาวนานกว่า